ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่ง
และอย่าลืมแชร์ด้วย
อีกแล้วเหรอ
อีกละ มุกเดิมตลอด
ไต่ปูไต่ปูไต่ปู คนลุกสู้มาถูกปูไต่เจคิวปูมานึ่ง Delivery ปูมาเนื้อแน่นพร้อมทานที่เสิร์ฟถึงหน้าบ้านกันเลยจ้า นอกจากนี้ยังมีเมนูปูกระป๋องที่ผ่านการพาสเจอร์ไรส์เนื้อปูเน้นๆมาคู่กับเมนู ขนมจีนน้ำยาปู ปูหล่นกระเพาะปลาที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อปูสดๆเน้นๆ งานเนี้ยใครที่ชอบทานอาหารทะเลอย่างเมนูปู ไม่ควรพลาดเด็ดขาด จะรอช้าอยู่ทำไม ไปไต่ปู อุ๊ย ไม่ใช่ ไปชิมปูมานึ่งกันได้เลยจ้ะ กับร้านเจคิวปูมานึ่ง
คุณผู้ชมคะกลับมากับคุยแซ่บโชว์นะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้เคยมารายการของเราแล้วนะคะ แต่มาวันนี้นะคะ มีอะไรที่เด็ดมากกว่าเดิม ร้านนี้พี่พีเคเป็นลูกค้าเจ้าแรกๆด้วยนะคะขอต้อนรับนะคะ
ใช่
คุณโอและเชฟจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากเจคิวครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
รู้จักดี พี่เอ๋
โอค่ะโอ
อ้าว คนสกลนคร
นครพนม
อ้าวแค่ผิดหมดเลย
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามาครั้งนี้มีอะไรพิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับ
คือจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็มีแบบอาหารปกติเจคิวปูมานึ่งเนี่ยทำอาหารทะเลแบบพร้อมทานส่งถึงหน้าบ้านอยู่แล้ว
ใช่ จริง
แล้วก็ครั้งที่แล้วเรามาแบบกรรเชียงปูกระป๋องพาสเจอร์ไรส์อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็แบบวันนี้มาอีกพิเศษเข้าไปอีกคือมีน้ำยาปูพาสเจอร์ไรส์แล้วก็ปูหล่นพาสเจอร์ไรส์แต่ว่าอันนี้จะยังไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ คือฉีกซองแล้วก็ทำเลย แล้วคนที่ทำสูตรทั้งหมดก็คือเชฟจ๋าค่ะ เชฟจากโรงแรม 5 ดาวค่ะ
เชฟจ๋าทำให้ดูหน่อยสิ
เดี๋ยวเชฟจ๋า
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะปรุงให้ดูนะคะ
เลย
แค่
ง่ายๆเลย
ง่ายๆฉีกซอง
เปิดเตา
เปิดเตา
พูดง่ายๆไม่ต้องไปเสียเวลาโขลกเครื่องกงเครื่องแกง
ใช่ใช่
ใช้ตัวนี้ส่งไปถึงปั๊บ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้พอทำเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนื้อปูอ่ะ
ก็เนื้อปูก็เนี่ยค่ะอยู่ในกระป๋องเก็บได้ 12 เดือนในตู้เย็น เปิดปุ๊บเทเลย
เอาเหรอ
ปีหนึ่งเก็บได้ปีหนึ่ง
เอาเนื้อปูนี่ผัดกับข้าวได้เลยเหมือนกัน
ได้หมดเลยทำได้ทุกคือจริง ๆ แล้วกรรเชียงปูพาสเจอร์ไรส์ของเราเนี่ย สดแบบว่าตักกินได้เลยนะ
ไม่แล้วน้อยหรือเปล่าจะปริมาณ
ดูกระป๋องนี้
แน่นมาก
กระป๋องนี้อ่ะอ่ะนี่กระป๋องอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวไม่เห็น
เท เท
นี่นึกว่าอัดมาข้างบนอย่างเดียว
โอ้โห สุดยอดมากเลย
เยอะมากเยอะมากค่ะ กระป๋องหนึ่ง454 กรัมค่ะนี่จะเป็นจัมโบ้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ
แล้วอย่างแกงนี้ต้องใส่ปูเท่าไหร่ครับ
ตามใจเลยค่ะ ปูอยู่ในมือเราเราใส่เท่าไหร่ก็ได้
คือใส่ทั้งกระป๋องก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เลยค่ะ ใส่ตามใจเราเลยค่ะ
ผมเห็นแกงมี2อันตรงนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
อันนี้มีน้ำยาปูกับ หลนกะทิสดค่ะ ซึ่งปกติคนจะแบบว่าอยากกินปูหลนโอ้โห เครื่องแกงเยอะมาก อันนี้ทำมาให้อยู่ในนี้พาสเจอร์ไรส์เก็บในตู้เย็นได้ 6 เดือน ฉีกซองเอาปูใส่ ถ้าเกิดว่าไม่อยากกินปูปลาอินทรีหรือว่าจะใส่เป็นแบบหมูสับก็เป็นหลนอีกแบบ
ปูเค็มใหม่ได้ไหมปูเค็มใหม่ เป็นหลนปูเค็ม
หลนปูเค็มได้ค่ะได้เลยค่ะ
เอาไปผสมผสานได้เลย ถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครอยากจะสั่งเนี่ยเบื้องต้นยังไงอะคะพี่ขา
ก็คือร้านเราเนี่ยค่ะไม่มีหน้าร้านมีเป็น Delivery เท่านั้น แต่ส่งถึงหน้าบ้านทุกอำเภอทั่วประเทศไทย ราคาเดียวกันนะคะ ราคาเดียวกันโทรสั่งได้ที่ 021054205 หรือว่าที่แฟนเพจ JQ ปูมานึ่ง Delivery หรือว่า Line แอดของร้านนะคะ ก็ JQ ปูมานึ่งเหมือนกัน ก็สั่งล่วงหน้า 1-2 ชั่วโมงจัดส่งให้เลยค่ะ
น้ำจิ้มนี่ฟรีไหม
อ๋อ
ขวดเท่าไหร่
น้ำจิ้มขวดนี้เป็นน้ำจิ้มต้องบอกก่อนว่าเป็นน้ำจิ้ม homemade ไม่ใส่สารกันบูดใช้ทุกอย่างแบบของดีหมดเลย มะนาวสดพริกขี้หนูสวน ขวดนี้ 120 บาท
อร่อยมากอ่ะ
ใช่น้ำจิ้มอร่อยมาก
เก็บในตู้เย็นได้ไม่ต้องใส่ถุงน้ำยาปูเสร็จแล้วนะคะอันนี้ร้อนๆ
เอาลงเลยเอาเลยนี่ตรงนี้น้ำยาปู
เสื้อ
ติดใจ
ไม่ต้องบอกผมเป็นลูกค้าตั้งแต่สมัยก่อน JQ เพิ่งจะขายในออนไลน์แล้วเวลาผมแบบจัดเลี้ยงปาร์ตี้แล้วกินเองผมก็จะสั่งมาอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยมีเจ้าปูหล่นไม่เคยมีอย่างเงี้ย
นี่ปูหล่น
มาสามารถคือเอางี้ สำหรับแม่บ้านหลายคนที่พ่อบ้านไม่รู้ว่าคุณทำอาหารไม่เก่ง คุณสามารถสั่งอาหารจาก JQ ได้ไม่รู้แล้วก็ทำแบบนี้พ่อบ้านกินเนี่ยเขารู้เลยว่าเฮ้ยฉันทำอาหารเก่ง
มันจะดูดีมากถ้าเกิดว่ากลับบ้านแล้วแบบทำปูหล่นให้กินอะไรเงี้ยหรือว่าน้ำยาปูอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ฝั่งพี่ขวัญเงียบเลยนะคะ อร่อยไหมคะพี่
ใช่ทั้งลูกทั้งแม่เลยไม่คุยอะไรเลย
อร่อยไหมคะ
ลูกก็มีความรู้สึกว่ากิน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 ไม่ได้ถามอะไรแม่เลย มีความรู้สึกช่างแม่มากเลยนะครับผม
ช่างคุณแม่ช่างคุณแม่
ช่างคุณแม่ครับผม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเนื้อแน่น สดดีค่ะ อร่อยอร่อย
น้องต่อติดใจหอยจ้อใช่ไหม
ใช่ ลูกที่สอง
ชอบมากเลยอร่อยมาก
อร่อย
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นปูม้าหล่นไข่เค็มค่ะ
อ๋อมีจากไข่เค็มด้วยไข่เค็มนี่หาเอาขาวเองใช่ไหม
เชฟ ใช่ใช่คือเชฟ
เนี่ยนะคุณหลนเนี่ยคุณซื้อปูอย่างนี้ไปนะ แล้วคุณก็ใส่แล้วก็ใส่ไข่เค็มลงไป
ใช่
จบแล้ว
ใช่ค่ะ
จบแล้วอร่อยเลยอ่ะ
สะดวกสบายมากเลยนะคุณผู้ชมนะ อยากทานอะไรก็ได้ทานถึงหน้าบ้าน
แล้วอย่างจานนี้เท่าไหร่ครับอย่างปูหล่นอย่างเงี้ย
คือปกติปูหล่นเนี่ยปกติอย่างเงี้ยเราจะปกติส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ขายเอามาแถมให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเบื่อแบบเอ้ยไม่อยากกินปูแล้วไม่อยากข้าวผัดปูแล้ว advance เข้าไปน้ำยาปูเลยอะไรเงี้ยเบื่อน้ำยาปูแล้วมีปูหล่นให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ คือเราจะสร้างสรรค์เมนูไปเรื่อยๆ อาจจะมีแกงเขียวหวานปู จะมีกระเพาะปลาเนื้อปูไปเรื่อยๆ ให้คุณเอาไปสร้างสรรค์เมนูเองที่บ้าน
อ๋อแสดงว่าในพวกน้ำซอสแบบนี้คือให้
ตอนนี้ให้ค่ะมีโปรโมชั่นก็คือให้ไปก่อนนะคะ
รีบสั่งเลยนะครับ ขอโปรอีกทีที่ Line @JQ ปูม้านึ่งตามหน้าจอเลยนะครับ JQPUUMANUNG ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้มี 2 โปรค่ะ ถ้าเป็นปูกระป๋องเนี่ยนะคะ 3,000 บาทได้ปู 2 กระป๋องแบบนี้
แน่นๆแบบนี้นะ
หอยจ้อไป 1 ชุดได้หอยจ้อไป 1 ชุดอันนี้นะคะ 3,000 บาทส่งถึงหน้าบ้านทุกอำเภอทั่วประเทศไทย
คุณแกะให้เสร็จอย่างนี้คุณไปซื้อเนื้อปูมาแกะก็หลายตังค์แล้ว
ใช่ และอีกโปรนึงก็คือปูแกะข้างหน้านะคะปูม้าแกะที่แบบแกะสดๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกไซส์แถมปูหล่นเนี่ยค่ะไอตัวหล่นกะทิสดเนี่ย1 ซองเลยนะคะเหมือนกัน
นี่มาประมาณสัก20 ตัวเท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นนะคะจะเป็นไซส์4ตัวโล
4ตัวโล
4ตัวโลค่ะ
แล้วกินง่ายมากๆเลยไม่ต้องไปแกะเพิ่มแล้ว
ความพิเศษของปูม้าของเราเนี่ยคือแกะที่กรุงเทพแกะทีละกล่องคือสั่งแล้วถึงแกะจะไม่แกะเก็บไว้อะไรเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะได้ทานความหวานหวานหอมอะไรเงี้ยค่ะ
เนื้อสดมากเลยอ่ะ
รีบสั่งกันแล้วกันนะครับที่ JQ ปูม้านึ่งหรือว่า JQ ปูม้านึ่งนะครับ02 105 4205 กับโปรโมชั่นเต็มๆอยากกินอันนี้
มานั่งแล้วเหรอจ๊ะ ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะแม่
อร่อยมากนี่ลูกสองลูกไปแล้วอะหอยจ้อ
หลายอย่างเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ JQ ปูมานึ่งมากๆเลยนะคะ คุณโอแล้วก็เชฟจ๋านะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นีโน่ขอบคุณคุณขวัญแล้วก็น้องต่อด้วยนะคะ
อร่อยมากไม่หวาน
เป็นเลย
อยากกินหลนอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
หมดเวลาแล้วนะคุณผู้ชมคะกลับมาเจอกับรายการคุยแซ่บShow ได้ใหม่นะคะ รับรองมีอะไรแซ่บๆมาฝากแบบนี้แน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อร่อย
แซ่บโชว์คุยแซ่บโชว์คุยแซ่บโชว์คุยแซ่บโชว์
ดูคุยแซ่บShow จบแล้วต้อง
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ